สวัสดีครับ ผมกายจากช่อง TomorinZ ตอนนี้อยู่กับเกม POE กับเนื้อหาของ alva 101 เนาะ อันนี้ผมก็จะอธิบายการทำงานของตัว alva หรือ Incursion นั่นเอง ว่ามันทำงานอย่างไร แล้วก็ ปกติแล้วเขาหาห้องอะไรกัน แล้วก็ตัวบอสมี drop อะไรบ้างที่คนสนใจกันนะเนาะ โดยรวมก็ประมาณนั้น โอเค เราก็มาเริ่มกันก่อนว่า alva ที่ผมพูดถึงเนี่ยคืออะไร มันก็คือเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่เราจะเจอในช่วง End Game ด้วยนะครับ ก็คือที่เขาเรียกกันว่า Incursion ซึ่งปกติแล้ว alva ก็จะเป็นNPC เป็นคนเปิด map ให้เนาะ
Style.
ซึ่งปกติแล้วเวลาเราคุยกับ มัน มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ
Let's have a look at the layout.
โดยที่ใน1 map เราจะเจอ alva อยู่ 3 ตัว หรือก็คือเราจะเข้าไปในวัดเนี่ยได้ 3 ครั้งต่อ1 map ยกเว้นแต่ว่าคุณจะ อัพ Atlas อันหนึ่งที่มันบอกว่าใน map จะการันตีมี 4 เนาะ ก็คือ 3 map จะมี alva 4 ตัว ไอเดียก็ประมาณนั้นครับ ซึ่งตัว alva เนี่ยเราสามารถเริ่มเจอได้ตั้งแต่ที่ Act 7 เนาะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราก็สามารถเจอ alva ได้เรื่อยๆ และหลังจาก Act 7 เป็นต้นมา ก่อนที่เราจะไปเริ่มวิธีการลงหรือ อธิบายในส่วนต่างๆของมันนะครับ เราก็จะมาดูกันก่อนว่า โดยส่วนมากแล้วเขามักจะหาหรือว่าลง alva ไปทำอะไรกัน หนึ่งในนั้นเลยก็คือตัว mod ตัวนี้ Cold Resist แล้วก็เป็น Increase Damage with Hit Against Shield Enemy เนาะ ซึ่งมันเป็นตัวที่คนมักจะไปหากัน ซึ่งมันเป็น Exclusive หรือก็คือเป็น drop เฉพาะในของ alva เนาะ ซึ่งเดี๋ยววิธีการ drop เดี๋ยวผมก็จะบอกว่ามัน drop จากไหน แล้วก็ตัว Double Corrupt อย่างเสื้อที่ผมใส่เนาะ ตัว NPC ข้างบนเนี่ย ปกติแล้วมันจะมีได้แค่ mod เดียวเนาะ ถ้าเกิดเรา corrupt ปกติ แต่ว่าในวัดมันก็จะมี mechanic ที่เราสามารถทำ Double Corrupt ได้ แล้วก็ Double Corrupt มันมี Double Corrupt Gem ด้วยเนาะ ซึ่งจะทำให้ gem มี ปกติแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเรา corrupt เองอ่ะ มันก็จะเป็น เลเวล 21 Quality 20 หรือไม่ก็เลเวล 20 Quality 23 เนาะ แต่ถ้าเกิดเรา Double Corrupt มันก็จะเป็น 21 23 ได้ ซึ่งมันก็หาได้จากวัดนั่นแหละครับ หรือคือเราหาประมาณ 3 อย่างเนาะ คนส่วนมากแล้วหาประมาณ 3 อย่าง 1 คือ Double Corrupt 2 Double Corrupt Gem 3 ตัว mod ถุงมือที่เป็นIncrease Attack Against Shield Enemy เนาะ ประมาณ 3 อย่างนี้หลักๆครับ แต่ว่ามันก็จะมีของอย่างอื่นอีกเนาะ เดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายทีหลัง เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ช่วงของการอธิบายตัว alva กันดีกว่า โอเค เราก็มาเริ่มกันที่ตัวหน้าต่าง interface ของตัวเวลาเราเข้าไปคุยกับ alva เนาะ ว่ามัน เวลาเราไปคุยปุ๊บมันก็จะมีขึ้นแบบนี้เนาะ ซึ่งมันก็คือห้องแต่ละห้องในวัดเนาะ โดยที่ปกติแล้วอ่ะ อย่างที่ผมบอก เราจะต้องลง 12 ห้อง และเราถึงจะเปิดวัดได้ 1 ครั้ง โดยที่ในห้องแต่ละห้องเนี่ย เราสามารถอัปเกรดมันได้ถึง tier 3 ซึ่งแต่ละห้องก็จะมีความสามารถที่ต่างกันออกไปเนาะ เราสามารถไปดูในวิกิได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย แต่ว่ามันก็จะมีห้องหลักๆที่เราจะโฟกัสอยู่ ซึ่งเดี๋ยวจะเป็น ในส่วนของถัดไปเนาะ แล้วอย่างที่บอกว่าใน1 map เราจะเจออยู่ 3 ครั้งของ alva นั่นหมายถึงว่า4 map เราลงได้ 1 วัด แต่ถ้าเกิดเราอัพ node นี้ตัว Artifact of the Wild มันจะทำให้ใน map มี 4 เราสามารถลง alva ได้ 4 ครั้ง หรือคือ3 map เราลงวัดได้ 1 ทีเนาะ โอเค เวลาเราไปเจอ alva ใน map เนี่ย มันก็จะ interface มันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะ มีขวาบน สังเกตมีขวาบน แล้วก็มันจะมี ที่ห้องมันจะมีกรอบ หมายความว่าอะไร หมายความว่า เรากำลังจะลงห้องนั้นๆอยู่ โดยที่ขวาบนจะเป็น detail ของห้องเนาะ ถ้าคุณสังเกตเห็น มันก็จะมีสีเขียว สีแดงเนี่ย ตรงขอบห้องเนาะ มันหมายถึงว่าประตูของห้องมันยังปิดอยู่ คุณสามารถดูได้จากตรงข้างล่างนี้เนาะ เพราะว่าประตูปิดหมายถึงว่ามันห้องมันไม่ได้เชื่อมเหมือนกันเนาะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็เป็นแดง เป็นแดง ตรงนี้เป็นเขียว เป็นเขียว เนี่ยก็ตามนั้น ตามภาพนี้เลยเนาะ โอเค แล้วถามว่าเราจะเปิดประตูห้องได้ยังไง มีอยู่ 2 อย่าง 1 คือมันเปิดมาอยู่แล้ว กับ 2 คุณฆ่ามอนในนั้น เวลาคุณเข้าไปในวัดเนี่ย คุณก็จะฆ่ามอนเนาะ เพื่อเพิ่มเวลาตาม gameplay ของมัน แล้วก็ มันจะมีโอกาส drop Stone of Passage อันนี้ ซึ่งไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดคุณออกมาจากวัดแล้ว หรือคือออกมาจากห้องของห้องนั้นแล้ว มันจะ drop ไปเลยเนาะ ก็คือมันเก็บมากับตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณได้มา คุณจะต้องไปเลือกเปิดของห้อง โดยปกติแล้วอย่างมากที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมันจะ drop ประมาณ 2 อันเนาะ ให้เราไปเลือกว่าเราจะเปิดห้องไหน บางทีก็ drop เม็ดนึง บางทีก็ไม่ drop เลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะ อ่ะ เรามาดูตัวห้องกันบ้างดีกว่า ห้องเนี่ยปกติแล้วมันก็จะมีตัว Architect หรือคือเป็น mini boss เนาะ2ตัว ระหว่างตัวซ้ายล่างกับตัวขวาบนเนี่ยสองอันเนี้ย มันก็จะมีสัญลักษณ์ ถ้าคุณสังเกตเห็น อันนึงเป็นรูปลูกศรแดงเขียว อีกอันนึงเป็นรูปเหมือนวัดเนาะ ชี้ขึ้น ว่าง่ายๆคือ ถ้าคุณเลือกอันล่างเนี่ย ห้องอ่ะมันจะเปลี่ยนเนาะ ก็คือเปลี่ยนห้องไปเป็นห้องที่มันบอกตรงนี้ อย่างเช่นในกรณีเนี้ยมันก็จะเป็นบอกว่ามันเปลี่ยนเป็นห้อง Sacrifice Chamber เนาะ ส่วนอันบนมันบอกว่าถ้าเกิดฆ่ามันจะอัปเกรด หรือคืออย่างวิธีการอัปเกรด tier ของวัดของ alva เนี่ยคือการที่เรา ฆ่าตัวขวาบนเนาะ มันก็จะอัปเกรดห้องให้1 tier หรือถ้าเกิดว่าคุณอัพตัว Resource Relocation มาเนี่ย แทนที่มันจะขึ้น1 tier มันก็ขึ้นเป็น2 tier เนาะ มีโอกาส 40% ตัวนี้ แล้วถามว่าถ้าเกิดเราฆ่าตัวซ้ายล่างเนี่ย tier เนี่ย จากตอนแรกอะสมมุติว่าอันนี้มันเป็น tier 2ใช่ไหมคุณเห็นเป็น tier 2นะถ้าเกิดคุณฆ่าไอ้ตัวซ้ายล่างเนี่ย มันจะกลายเป็น tier 3ไหมคำตอบคือไม่ มันจะไปเริ่มต้นที่ tier 1ใหม่เนาะ เว้นแต่ว่า คุณจะอัพ Contest Development เป็นหนึ่งใน Atlas Passage Tree เหมือนกันเนาะ จะทำให้แทนที่มันจะ reset ตัว tier เนี่ย มันจะไม่ reset เนาะ มันจะนับต่อให้เลยเนี่ยอย่างเช่นอันนี้เป็น tier 2อยู่แล้วเนาะ ถ้าคุณฆ่าไอตัวข้างล่างเพื่อเปลี่ยนห้องอะจากปกติแล้วอ่ะมันสมควรที่จะกลับไปเป็น tier 1แล้วก็เปลี่ยนห้องใหม่ใช่ไหม มันก็จะนับต่อไปให้เลยกลายเป็นห้อง tier 3 Sacrifice Chamber ให้ แบบนั้นนะครับ ไอเดียของมันก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือสรุปไอเดียก็คือของการลงอันนี้ก็คือ คุณก็แค่เข้ามา เปิดทางเดิน ก็คือมันจะสุ่มเนาะว่าคุณจะได้ห้องไหน พอคุณไปลงแล้วคุณก็แค่เปิดทางเดินเชื่อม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 ให้มันเชื่อมกันได้ โดยที่มันจะมีข้อยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งคือ explosive room เนาะถ้าเกิดคุณเปิดไว้แล้ว มันจะได้ถังระเบิดมาทำให้คุณเอาไประเบิดเปิดทางได้ แค่นั้นเอง และหลังจากนั้นคุณก็อัปเกรด tier ของห้องที่คุณต้องการให้ถึง tier 3เพื่อที่คุณจะได้ benefit ของห้องนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็น double corrupt double corrupt gem หรือว่า mod ถุงมือที่เราต้องการเนาะ โดยที่ไอ้พวกทั้งหมดเนี้ยมันจะไปส่งผลกับตัวบอสบนสุดเนาะ Apex of Azeroth เนี่ยก็คือข้างบนสุดมันก็จะเป็นบอสของประจำคอนเทนต์นี้นั่นเอง โอเค ทีนี้พอเราลงครบ 12 รอบแล้วเนี่ย เราก็จะต้องไปคุยกับ alva เนาะ alva ก็จะมีให้เรา 2 ตัวเลือก ก็คือเปิดวัดเลยกับ Take Temple Chronicle ออกมา หมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาคุณกดเปิด Temple ปุ๊บ กดปุ๊บมันก็จะเปิดเลยครับ ก็คือเปิดวาร์ปตามปกตินั่นแหละ แต่ถ้าเกิดคุณ take ออกมาเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ก็คือเป็นเหมือน map ให้คุณนั่นแหละ แล้วตัววัดเนี่ยมันก็จะ reset ไป คุณก็สามารถเอาไอ้ตัวเนี้ยไปขายได้ หรือว่าคุณจะเอาไปลงเองที่หลังก็ได้ ก็คือเก็บไว้ได้ ถ้าเกิดคุณไม่รีบคุณก็เก็บ ถ้าเกิดคุณรีบลงเลยคุณก็กดเปิดแล้วก็ลงเลย แล้วทีเนี้ยไอตัว Chronicle of Azeroth เนี่ยถามว่ามันหาวิธีการอื่นได้ไหม นอกจากกดอย่างเงี้ยคำตอบคือได้ นั่นคือใช้ตัวไอ้ Scarab of Timeline เนาะ เวลาเราฆ่าตัว Architect แล้วเนี่ย มันจะทำให้มัน drop ไอเนี่ย ไอตัว Chronicle เนี่ย ที่เป็น Layout แบบเนี้ย ก็คือเราทำ Layout เชื่อมไว้แบบไหน ห้องหน้าตาเป็นยังไง มันจะ drop มาเป็นแบบนั้น แต่เพียงแค่ตัว tier เนี่ย อย่างที่คุณเห็น ข้างหลังมีวงเล็บ tier ใช่ไหม tier 1 tier 1 tier 1 tier 3อะไรเงี้ย มันจะสุ่ม tier พวกนี้เนาะ แค่นั้นเองครับ หมายความว่าถ้าเกิดคุณทำตัวห้อง double corrupt ไว้ที่ tier 3อยู่แล้ว มันก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะเป็น tier 3เหมือนเดิมเนาะ หรืออาจมันอาจเป็น tier 1อยู่แล้ว มันอาจจะกลายเป็น tier 3ก็ได้ อย่างในกรณีเนี้ยมันมี Gem Cutter Workshop อยู่เห็นไหมเนี่ยก็คือมันเอาไว้ทำเป็นเบิล corrupt เนาะ แต่ต้องเป็น tier 3ถ้าเกิดคุณใช้ไอตัว Scarab อันเนี้ยมันก็มีโอกาสที่ห้องอันเนี้ยมันก็กลายเป็น tier 3มาให้เราได้ โดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับตัว alva ต่อไปก็จะเป็นในช่วงของการที่ผมก็จะบอกว่ามันเขาลงหาอะไรกันบ้างเนาะโอเค มาถึงข่าวของห้องแต่ละห้องกันบ้าง ห้องที่เราจะหาเนี่ยมี 1 คือห้อง Flame Workshop เนาะหรือห้อง Crucible of Flame ถ้าเป็น tier 3ชื่อของมัน ถามว่าเราหาอะไร ถ้าเกิดคุณมีห้องเนี้ย tier 3เนี่ย ตอนคุณไปเปิดของในห้องมันก็มีโอกาส drop ไอตัว Incursion Suffix หรือคือไอตัว mod ที่เราต้องการเนี่ยนะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะไอตัวเนี้ยมัน drop มันมีชื่อของมันเนาะเป็นชื่อ mod อยู่ เวลาเรา drop มาจริง ๆ เรา drop มาเป็นธาตุอะไรก็ได้ เราไม่ต้องสนใจเนาะเราสามารถเอามันไปเปลี่ยนได้ที่ตัวโต๊ะผัก อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณ drop มาเป็นไฟเนี่ยตัวเนี้ย Add Fire Against Burning แต่ว่าของที่มันแพงอ่ะ มันคือ Increase Damage with Hit Against Shield ใช่ไหม คุณก็แค่ไปที่โต๊ะผัก แล้วก็เปลี่ยนจาก Fire Resist ไปเป็น Cold Resist มันก็จะเปลี่ยน mod เป็น mod นี้แทนครับ ใช้แบบนั้นได้เนาะ ห้องต่อมาคือห้อง Gem Cutter หรือห้องถ้ามันเป็น tier 3มันจะคือห้องโดยานีเนาะ เป็นห้องที่เอาไว้ Double Corrupt Gem แล้วก็ห้องที่ 3 Corrupt Chamber หรือ Locus of Corruption เป็นห้องที่เอาไว้ Double Corrupt Item ต่างๆ โดยปกติแล้วเขาก็จะโฟกัสอยู่ประมาณ 3 ห้องนี้โดยประมาณเนาะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเอาบอสด้วยเพื่อไปเอาของบอส แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นกันประมาณ 3 ห้อง แล้วก็ห้องบอสเป็นห้องที่ 4 เนาะ แต่ตรงเนี้ยคุณก็สามารถบอกอธิบายผมเพิ่มเติมได้ว่า ปกติแล้วคนเขาฟาร์มอะไรกัน อันนี้ผมเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้โฟกัสฟาร์ม alva เนาะ ผมก็จะมองจากภายนอกแล้วส่วนใหญ่เขาก็ใช้อยู่แค่ประมาณ 4 ห้องนี้ ก็คือห้องบอส ห้อง Double Corrupt หรือคือ Corrupt of Chamber Gem Cutter Workshop หรือห้องตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายคือ Flame Workshop เป็นห้องที่เอาไว้หาตัว mod นี้เนาะ และถามว่าบอสมี drop อะไรบ้าง ตัวบอสเนี่ยมี drop Ambition Vow Aspect หรือคือ 1 ใน 4 ไอเทมที่เอาไว้ใช้ทำ Adorn เนาะ แล้วก็ตัวพวก Cobalt Jewel Crimson Jewel แล้วก็ Valiant Jewel ที่เอาไปทำเป็น Transcendent Gem ได้เนาะทำ Transcendent Jewel โดยที่คุณสามารถไปทำที่ห้อง Apex of Ascension ได้ ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เผื่อเอาไว้สำหรับคนที่จะเอาไปทำพวกนี้เนาะเนี่ยมันก็หน้าตา Jewel ทั้ง 3 อันที่เขามักจะหากัน ต้องออกมาหาจากบอส และแน่นอนว่าตัว Jewel เนี่ยก็ drop จากบอสเนาะไอ้นี่ก็ drop จากบอส แล้วถ้าเกิดคุณเอา Jewel เนี่ยบวกกับเอามาใส่ Well of Transcendence เนี่ยข้างล่างเนี่ย มันก็จะได้ออกมาเป็นตัว gem นี้แบบการันตีเลยเนาะไม่ใช่โอกาสติด โดยรวมทั้งหมดก็ประมาณนี้ โอเค ก็หมดไปแล้วกับเนื้อหาของ alva ก็ผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับว่ามันฟาร์มยังไงฟาร์มอะไรยังไงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นคอนเทนต์ที่ผมมองว่ามันเป็นคอนเทนต์รองครับ หรือคือเราไม่จำเป็นที่ต้องโฟกัสมันมาก สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราก็แค่ทำเป็นห้องที่เราต้องการ อย่างที่ผมบอกเนาะใน 3-4 ห้องที่ผมกล่าวมา แล้วเราก็ลงครบปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็ไปขาย แต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่เอาคอนเทนต์นี้ไปเป็นคอนเทนต์ฟาร์มหลัก แต่ว่าคนที่เขาเอาไปเป็นคอนเทนต์ฟาร์มหลักเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะทำห้องเนาะ โดยรวมก็ประมาณนี้ ถ้ามีคำถามอะไรอยากจะถามสามารถเข้ามาถามในไลฟ์สดผมได้ตลอด ซึ่งในช่วงนี้ผมจะไลฟ์ประมาณ6โมงทุ่มหนึ่งโดยประมาณนั้นเนาะ ยาวจนถึงประมาณ5ทุ่มเที่ยงคืน โดยประมาณ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงที่เป็น high time ของ POE ผมก็อาจจะ stream มากกว่านั้นเนาะ แล้วก็สามารถมาสอบถามใน Discord ได้ ซึ่งคุณก็สามารถเข้า Discord ได้เนาะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรก็พิมพ์เครื่องหมายตกใจ Discord ผ่านตัวตอนที่ผม live stream อยู่เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์ไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์บอกผมได้ เดี๋ยวผมจะทำให้โดยเฉพาะในช่วงก่อนที่จะเปิดลีกใหม่นี้เนาะ โอเค ถ้างั้นก็โชคดีไว้เจอกันครับ